สวัสดีครับพี่น้องอ่ามาพ้อกันอีกแล้วครับวันนี้ก็ผมเอสภูจองนะครับทั้งช่องเอส ภูจอง Channel นะครับแล้วก็ทั้งเพจร้องเพลงให้ต้นไม้ฟังนะครับ อ่ามื้อนี้จะพาพี่พาน้องนะครับมาเมืองอ่าหอยเชอรี่นะครับ ที่คลิปอ่าที่แล้วนะครับ ที่ผมไปเอาอ่าไข่มันมามาลงไว้นะครับ ตั้งแต่วันเสาร์ที่สิบสามครับผ่านมาสามสัปดาห์แล้วนะครับเดี๋ยวจะพาพี่พาน้องมาเมืองว่า มันใหญ่ซ้ำไหนแล้วนะครับ เดี๋ยวไปเมืองกันเลยครับผม ครับ นี่ครับ เชอรี่ อายุประมาณสามสัปดาห์นะครับกะสี หน่วยสีใหญ่ประมาณนี้นะครับมันไกลๆนะครับพี่น้อง สิประมาณนี้นะครับ อันนี้ผมเอาใบอันนั้นให้กินครับ ใบตำลึงนะครับ ให้อาหารหลายบ่ได้ครับ เพราะว่าให้อาหารนี่ เช็ดน้ำเน่าได้นะครับเนาะ ก็เลยต้องให้ใบใบไม้ใบ พืชแทนนะครับ เช็ดให้น้ำ บ่เน่านะครับ นะครับ อายุสามสัปดาห์นะครับ หน่วยก็สิประมาณนี้นะเอาขึ้นให้มึง นะครับ มีหน่อยมีใหญ่กว่ากันแน่นิดหน่อย <coughs> แต่ก็บ่เกินกันหลายนะครับ อยู่สามสัปดาห์ครับผม มากินบาใบตำลึงครับนี่แวงเบิดละผมว่าให้ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งกับใบอันนั้นนะครับ พี่น้อง อ่าต้นผงชูรสครับ ต้นผงชูรสทั้งทั้งก้านทั้งใบสามารถเอาลงได้เลยนะครับ ก็สิประมาณนี้แหละครับ อายุอ่า สามสัปดาห์ แต่บ่อหนึ่งครับ อ่าที่ผมทายที่แล้วนะครับที่ว่าทายหอยเชอรี่ไข่นะครับ หอยเชอรี่แค่หน่วยเดียวนะครับ สามารถไข่ได้แค่ได้เก่า ได้เก่าไข่นะครับ เก่าไข่นี่หมายถึงว่าเก่า อันจังสีนะว่าเอื่นสีเอื่นจังไดเนาะ แค่ตัวเดียวนะครับ เพราะฉะนั้นหอยเชอรี่นี่ ขยายพันธุ์ได้ไวแห้งนะครับ การขยายพันธุ์ของเขา เดี๋ยวผมก็จะอัปเดตเรื่อยๆครับ อายุสองสามเดือน อายุถึง <coughs> จักเดือนจังสิขยายพันธุ์ได้เนาะครับเนาะ ส่วนคลิปนี้ก็ไว้ซ้ำนี้ซะก่อนนะครับ สวัสดีครับ